โอเคก่อนที่เราจะพูดพร่ำทำเพลงบวกกันตั้งแต่วินาทีที่
โอ้ใส่กันเลยเว้ย
20 นะสำหรับคู่นี้นะการปะทะกันระหว่างกิตงายกับ H2K นะเป็นรายการ Road to Glory ของปี 2017 นะโอ้โหและตรงนี้คือใส่กันตั้งแต่แบบเจอหน้ากันเลยนะทุกคนนะตั้งแต่เวล1โอ้โหนี่ยังกับลง rank นะทุกคนนะโอ้โห 40 วินาที kill กันไป 4-1 เกมนะ
เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น PP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ID ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง 50 บาท เครดิตเยอะรีวิวเยอะปลอดภัยไม่โกงแน่นอนเพจแท้ยอดไลค์70,000 ขึ้นไปเดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับขอบคุณครับ
เกิลตอนนี้โอ้โหเป็นการเปิดไฟที่พูดตรงๆว่าหายนะ
แล้วก็รู้สึกว่าจะมีการ pause กันเกิดขึ้นนะเดี๋ยวเรา skip ให้แล้วกันเนาะโอเคทุกคนเรากลับเข้าสู่เกมกันอีกครั้งนะก็สำหรับเกมนี้นะเป็นอีกหนึ่งเกมในตำนานของกิตงายเลยนะนั่นคือการชิงตั๋วไปชิงแชมป์โลกครั้งแรกที่เวียดนามนะนั่นคือรายการ Road to Glory และในเกมนี้เป็นการปะทะกันระหว่างกิตงายกับ H2K นะก็คือเป็นแมตช์แบบตัดสินเลยนะว่าถ้าใครแพ้ก็คือกลับบ้านทันทีนะก็มาดูกันว่าในเกมนี้นะการเจอกันระหว่าง2ตำนานนะใครจะเป็นคนที่ได้ตั๋วไปแข่งรายการ Throne of Glory ที่เวียดนามนะก็อย่างที่เราบอกในหลายๆคลิปนะว่าเราไม่ค่อยอยากจะพูดนะเพราะหลายคนบอกบางทีก็รำคาญเราเพราะฉะนั้นเราก็จะดูเงียบๆไปพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ
กลับเข้าสู่เกมกันก็ได้ตามที่พี่ขอร้องเดี๋ยวมาถึงก็ใส่เลยครับ
โอ้แล้วตรงนี้กิตงายโอ้โหอยากจะ reaction ซะเหลือเกินแล้วตรงนี้โอเวอร์เหมือนจะโดนหรือเปล่าโอ้โหนะไม่ใช่โอเวอร์นะโอ้โหโดนไปนะคือหลายๆคนจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมกิตงายเขาเล่นนาคอสนะคือบอกตามตรงนะในรายการเนี้ยนะทุกทีมที่เจอกิตงายเนี่ยจะ auto ban นาคอสนะก็คือแบบกิตงายไม่ได้เล่นนาคอสเลยนะคือแทบจะทุกเกมนะเราเห็นแบบโดนแบนนาคอสตลอดนะจนต้องมาเปิด meta Violet jungle นะเพราะสมัยก่อนนี่น้อยมากนะที่จะแบบเห็นคนหยิบ carry มา jungle นะเพราะแต่ก่อนมันจะเป็นบัตเตอร์ไฟเป็นวูคองเป็นเซฟิตเป็นนาคอสอะไรซะมากกว่านะแล้วก็เป็นซิลอะไรพวกนี้นะ คือมันไม่ใช่ meta carry อะแต่ก่อนนะ ก็ยังไงมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เข้ามาอยู่กลางวงครับ และเหมือนว่าจะใช้ skill ไปแยกไปไม่ได้ครับ และทางฝั่งของแบ็คฟอร์เรสหลังจากได้มังกรแดงเสร็จปุ๊บเนี่ย มังกรเขียวครับเมื่อกี้
Abyssal Dragon นะ ก็ถือว่าแบ่งกันไปคนละหนึ่งตัว น่าจะใช่ เพราะว่าเมื่อกี้เฟลิกซ์น่าจะได้ไป
ใช่ครับกอด้านบนนะมีบอกครับว่าใครได้มังกรใหญ่ไปนะมังกรเล็กไม่มีบอกแล้วนะ
ก็ ยังคงเกมก็ต้องมานั่ง reset กันต่อฮะ
ครับผม
หลังจากที่เมื่อกี้เกมค่อนข้างอยู่ในฝั่งของ Black Forest พอสมควร
มีการหยุดเกมกันอีกครั้งหนึ่งครับจากทีมสีฟ้านะฮะสำหรับทางฝั่งของดีออนที่รออยู่
น่าจะเริ่มขึ้นแล้วฮะ
มาแล้ว
กิจง่ายฮะเราคือเกมมันบวกกันหนักมากเลยฮะเรายังไม่มีเวลาได้นั่งพูดถึงเรื่องของตัวที่เลือกหรืออะไรพวกนี้เลยเนาะ
ครับ
ก็เราขออนุญาตเรียงชื่อของทาง Black Forest ก่อนแล้วกันเนาะ ก็เปิดมาด้วยฮะ BF Frozen Kiss ฮะอยู่ที่
อ๋อที่หนึ่ง
ที่หนึ่งของใจครับพี่
ของใจแล้วโอเคครับ
Frozen Kiss ที่หนึ่งของใจฮะอยู่ที่จินน่าฮะ BF Coupe เลือกมาที่ชักหน้า BF L9 อยู่ที่โอมา แล้วก็นี่ฮะกิตงาย เป็น Jungle Violet และ BF Lazio ฮะตัวแท้งตัวแว้นประจำทีมกดมาเป็นทาร่า
ส่วนฝั่งดีออก็โหนะครับเป็นสกัดนะฮะ H2K นะครับเป็นวูคองครับ แล้วก็ BP นะฮะเทรนนะครับรวมถึงมาร์เกิลที่เล่นเพต้าครับแล้วก็ฟิลิกครับ ฟิลิกครับผม
มี BP ตรงนี้
เมื่อกี้ บวกกันครับ BP โดนอยู่เกือบจะตายครับแต่ว่าแท้ติเมตก่อนตัวเองตายไปเรียบร้อยแล้วนะ ชีวิตไปเหมือนกันครับโอ้แล้วดูครับเข้าไปปัดแบบนี้ครับเหมือนว่าทางฝั่งของแบ็คฟอร์เรสครับจะทำได้ดีกว่าครับแล้วเหลือผู้เล่นเยอะกว่าครับแล้วเก็บตัวสุดท้ายอย่างเพเรต้าไปได้ครับเมื่อกี้
โอ้ฟิลิกซ์ โอ้โหแฮตทริกของ กิตงายฮะ ใน meta นี้ฮะปกติแล้วเรามักจะเห็นคูเป้ฮะ BF คูเป้เดี๋ยว
ครับผม
H2K ใส่ก่อน
โอ้เข้ามานะแล้วกินไงโดนผู้หัวจากทางด้านของ H2K ครับแล้วเปิด
โอ้
spell ไปเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะ
ก็กำลังจะพูดถึงกิตงายเมื่อสักครู่นี้ฮะก็คือเราปกติเรามักจะเห็นคูเป้เล่นเป็นไวโอเลตคือเป็น
ครับ
main ปืนของทีมก็ว่าได้ฮะแต่ตอนนี้ฮะ ตำแหน่งไวโอเลตมักจะถูกโยนกลับเข้าไปในป่าฮะไม่ได้ยืนเลนอีกต่อไปเพราะฉะนั้นคนเล่นก็เป็นกิตงายฮะ คูเป้ก็รับหน้าที่ชักหน้าไปและมังกรเล็กตอนนี้ reset ฮะ
โอ้โหเลือด reset เลยครับทำ damage
นึกว่าจะเป็นทางดิออนได้ไปแต่ว่าเลือดเด้งกลับมาแต่ก็ไม่มีปัญหาฮะกลับมาเก็บต่อได้เสียเวลามากกว่าเดิมเล็กน้อยเท่านั้นฮะ
ครับแล้วจ้าเอ๋มาแบบนี้ BP อีกแล้วครับตัวโดนเปิดประเด็น
BP อีกแล้ว ก็สมเป็นตัวถือโล่ฮะ
คิดว่ามีโล่นะครับและจะแข็งแกร่งมากเนี่ยอย่าคิดอย่างนั้นตอนช่วงท้ายเกมนะครับ
ใช่ฮะช่วงต้นเกมยังพอรับได้อยู่ฮะเกิดมาเพื่อรับเท้าจริงๆเทน แต่ช่วง late game นี่ยิ่งไวโอเลตเกิดยิ่งจินน่ามี item น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆฮะ
โอ้และด้านบนครับ
ลาซิโอและ H2K
ลาซิโอได้ป้อม H2K ครับแต่มีการเปิด spell ตัวแล้วแบบนี้โอ้มาครับเปิดมาเปิดกลับไม่โกงครับแลกกันไปคนละ1-1เด้
โอ้ เอาเรื่องว่ะ H2K ไม่ยอมง่ายๆฮะกด execute ส่วนไปได้แต่ว่าทางลาซิโอก็ไดป้อมเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น เป็นสัญญาณอันตรายสำหรับ H2K ฮะโดนไดป้อมแต่ว่าไล่กันไปได้ และตรงนี้ Abyssal Dragon ทาง BF เปิดฮะ
เอาครับและดูครับเหมือนจะโดน
Beyond พยายาม
stun ไป 2ครับสำหรับทางฝั่งของทีมบิออนตันยิงครับและตัวนี้ครับมังกรที่ใครได้ไปครับเป็นทางด้านของแบ็คฟอร์เรสได้ไปแล้วแต่บุ๊กเอฟแล้วมีการเปิด
2
spell ไปฆ่าไป1ฆ่าไป2และตัวที่3 กำลังจะโดนไปและเป็นตัวที่4ครับเก็บไปหมดทีมเลยฮะที่อยู่บนหน้าจอแบ็คฟอร์เรสครับ
ฟิลิก โอ้โห BF ไม่ตายสักตัวเลยด้วยครับ Black Forest ถือว่าเมื่อกี้ทำ damage และก็หลบ damage ได้ดีทั้งคู่เลยฮะ
โอ้คุมมาดี
ทั้งที่อยู่ในตำแหน่งที่อันตรายมากเลยนะพี่วินคือปกติเวลาคนที่กำลังเอา objective อยู่เช่นอุ้ยเดี๋ยวมีการ fight
อ้าวครับแล้วกิจไงครับโดนล้วงแบบนี้แต่จะมี L9 ครับก็มา defend ได้ครับตอนนี้ทางด้านของ L9 สวนกลับและฆ่าทางด้านของวูคองไปได้ฮะ
แลกกันไป1-1ฮะตรงนี้คือก็ต้องชมทาง H2K นะที่ เอาการแลกค่าแบบนี้ถือว่าตัว late game จะได้ประโยชน์กว่าฮะเพราะว่าตัว
ครับ
late game เนี่ยได้เงินตัวที่ตายไปมันก็แน่นอนได้เงินเหมือนกันแต่ว่าคนที่ได้เงินจำนวนเท่ากันแต่เอาเงินไปใช้ซื้อ item ที่สำคัญกว่า ตัว late game เลยได้เปรียบกว่า ก็ตอนนี้ฮะนาทีที่ 6 เข้าไปแล้วฮะเงินห่างกันอยู่ที่ประมาณ 5,000 ครับผมแบ็คฟอเรสต์นำอยู่เยอะทีเดียว
อันนี้ผมจะเรียกอะไรคู่ fighter เหรอ
ใช่ฮะ เฮ้ยตกลงเขาเป็นแท้งหรือ fighter กันผมไม่แน่ใจ
อ้าวครับมีการเปิด skill กันแบบนี้ลาโซ่ครับเหมือนจะต้องหนีออกมาครับแต่
โอ้ลาซิโอ
teamfight แต่เหมือนว่าเลือด regen ไม่ทันโดนฆ่าตายไปในที่สุดฮะ
ต้องดูที่ item ด้วยฮะว่าตอนนี้ทาร่ายังไม่ได้อึดมากมายขนาดนั้นฮะเพราะว่าช่วงต้นเกมทาร่าจำเป็นจะต้องซื้อ item โอ้ยเดี๋ยว
อ้าวแล้วเหมือนจะโดนอีกแล้วครับ BF ครับไอ BP ฮะ โอ้โห BP ครับนีออนครับแล้วโอ้โหเข้ามาอยู่กลางวงครับเจอเปิด
คูเป้เข้าลึกมาก
ultimate จากฟอร์กันคิดและเก็บไปได้ครับและเหมือนจะเข้าพวดครับสำหรับทางด้านของนีออนสตาร์ดิจิตครับเสียไป2แล้วนะก่อนไฟนี้
โอ้โหและ BP ฮะเสียไปทั้งคู่และทางเฟลิกซ์โดนไล่อยู่ด้วยฮะ
มานาหมดครับแล้ว warp ใส่หน้าแล้วคูเป้
โอ้โหคูเป้เล่นได้ก้าวร้าวมากจริงๆฮะ
โอ้ยแล้วดูครับช้างหนังเหนียวครับสักยันมาเยอะ
ต้องระวังฮะมานาหมดแล้วจะหือจะอืออะไรมากกว่านี้ไม่ได้ครับคูเป้
เรียกว่าสักยันอึดชาตินี้ยันชาติหน้าเลยนะฮะ
ฮะก็โชว์พลังความอึดกันไปฮะ
แต่นี่ครับยังไม่ใช่ตัวอื่นของจริงนะครับตัวอื่นของจริงอยู่ top lane นะครับ
ครับผมทาร่าเนี่ยแหละฮะ แต่ช่วงต้นเกมก็อย่างที่ว่าไว้เมื่อกี้ก่อนที่จะโดนขัดจังหวะด้วยไฟ ก็คือทาร่าช่วงต้นเกมเขาจำเป็นจะต้องซื้อชิ้นนี้ครับ Mantle of Ra ซึ่งไม่มีเลือดเลยแม้แต่ขีดเดียวฮะ ได้ดาบได้ armor แต่ยังไม่มีเลือดฮะเพราะฉะนั้นช่วงต้นเกมเป็นจุดอ่อนของเขา
โอ้นะครับ L9 นะครับถือว่าตัวเองมีท่าในการหนีนะครับเลยเอาหน้ามารับไว้ก่อนนะครับเพื่อที่เปิด vision ให้เพื่อน
โดนฮะ stun BP ดึงกลับเข้ามา
และโดนดึงเข้ามาครับและนี่ไถออกมาเหมือนกันครับไถมาไถกลับไม่โกงครับสตาร์ทไปหนึ่งทีครับและเป็นทางด้านของเนี่ยกิจงายครับที่เก็บนะครับมังกรไปได้ครับส่วนโอ้โหครับโดนลุมสกรรมอยู่หน้าป้อมตัวเองครับมีการเปิด
กิจงายเหมือนเดิมฮะ
ultimate จากช้างครับเป็นสกัดครับโอ้และโดนเก็บไปแล้วครับเหมือนจะไม่ไหวครับสำหรับทางด้านของดีออนซันจิตครับและทางด้านของบีพีครับหรือว่าแบ็คฟอเรสครับยังถาถมมาเรื่อยๆครับเก็บไปอีก2ฮะ
ตายด้วย โอ้โห
double tap จากกิจงายตอนนี้สกอร์ที่ 8-1-11 ครับกิจงาย
แบ็คฟอเรสอันตรายมากครับและเหมือนเดิมเลยฮะ H2K
และ H2K โอ้โหเข้ามาครับลึกเกินไปครับกิจงายครับไม่รู้มั่นใจอะไรจากไหนฮะ
นี่เป็นครั้งที่ 3 แล้วไหมที่เราเห็นภาพเดิมๆเนี่ยฮะที่หลังจากแบ็คฟอเรสชนะ fight มีความประมาทเกิดขึ้นและ H2K เป็นคนมาเก็บฮะ H2K มักจะไม่ได้อยู่ใน fight ที่เกิดขึ้นแต่ว่าเข้ามาเก็บเศษเก็บเลยได้ตลอดเลย ก็ต้องอันตรายมันต้องระวังฮะ H2K นี่เป็นผู้เล่นที่ประมาทไม่ได้แน่นอนฮะ
จังหวะหลงนะจังหวะหลง
นี่เป็นผู้เล่นอันดับ 4 ของเซิร์ฟเวอร์นะฮะ เป็นรองแค่ทางเชลลี่กิจงายแล้วก็รีมิกซ์เท่านั้น
โอ้โหนี่
แต่ก็แอบโชว์จังหวะเขินโดดไม่ข้ามกำแพงไปหนึ่งที
ผู้เล่นเป็นล้านนะฮะและนี่นะครับคือ10คนเนี่ยที่ดีที่สุดบนหน้าจอของท่าน
นะ ทุบเข้าไป
จะเอมาอีกแล้วครับ L9 ครับมักจะเจอเพื่อนก่อนเสมอฮะ
เรียกได้ว่ามายืนโซนให้เนาะ
โอ้แล้ว ดิออนสตาร์จิตนี่คือเห็นเขาจริงนะคือเข้าไปเจอเขาจริงแต่ว่าไม่สามารถใช้จังหวะต่อเนื่องได้
ลาซิโอ
ป๊าบดูเลือด regen ขึ้นมานะเมทูเคเหมือนจะ burst ได้ไม่ตายครับแล้วมีโอโหเข้ามาซ้ำแบบนี้ครับ2-1ครับแต่ว่าไลโซเลือดยัง
เจ็บมาก
regen อยู่เลยฮะโอ้แล้วดูครับ
อุ้ยต่อยไม่โดน
อันตมตะขนาดนี้โอ้บอกเลยว่าวิ่งมาถ้ารอดบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามก็จะเคืองเพื่อนกำลังมาช่วยครับแต่ช่วยไม่ทันครับตอนนี้เอาครับโอ้โหโดนแลกเข้าไปครับ1-1เหมือนกันนะแต่ยื้อได้อยู่นานมากครับสำหรับทางด้านของทาร่า
โอ้ ต้องแรก โอ้โหจังหวะต่อยไม่โดนเมื่อกี้ของโอ้ทำไมต้องเสียชีวิตตามไปด้วยเลยฮะจังหวะที่จะก้าว
ปาเข้าไปครับ L9 ฮะต้องหนีออกมา โอ้เมื่อกี้นี่ใช้ ultimate อย่างทันเวน ตีครับ ครับโอ้เรือดูครับบวกกันจังหวะนี้เป้เข้าไปรับ
คูเป้
damage ครับค่อนข้างเยอะแล้วตายในที่สุดครับแต่ว่าฟิลิกครับไม่ไหวเหมือนกันฮะ
โอ้โห
อยู่แนวหลัง
ตรงนี้เมื่อกี้พยายามเข้ามาทำ
โอ้แลกกันไป
damage หนักมากเลยครับเฟลิกซ์แต่ว่าพูดตรงๆว่าลึกมากจริงๆฮะ ก็กินง่ายจังหวะนี้ก็หลังจากที่ชนะ fight เสร็จมาเก็บ objective ตาม step ฮะ
เอาครับตอนนี้ครับสถานการณ์เหมือนตรึงเครียดครับสำหรับ Dion Star Legit
ก็พูดตรงๆฮะว่า ถูกนำไปมากขนาดนี้ โอกาสที่จะกลับมาไม่สามารถสร้างได้ด้วยตัวเองเท่าไหร่ฮะต้องมี Black Forest พลาดให้ด้วยครับผม เงินที่ห่างกันตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7,000 6,000 6,000 กว่าๆฮะ Black Forest ที่นำอยู่มากๆตอนนี้สามารถ ปิดเกมได้หรือเปล่า
นะครับ
เพราะถ้าปิดเกมไม่ลง H2K ฮะและวูคองอย่างที่เราเห็นกันดีว่า late game อันตรายแค่ไหน
ใช่ครับตอนนี้ Black Forest ก็น่าจะหาทางในการปิดเกมแล้วครับแต่ว่าก็ต้องอย่าประมาทนะครับเพราะ H2K ครับยังหาช่องว่างในการที่จะเข้ามาล้วงอยู่ดีครับและนี่คือการลงตัวแท้งเลยนะฮะโอ้สำหรับ H2K ครับพยายามจะเข้ามาหยุดครับแต่ก็ต้องระวังเลนอื่นด้วยนะครับเพราะตัวเองเนี่ยเสียเวลากับลาซิโอค่อนข้างเยอะครับและลาซิโอครับเดินอยู่นานมากครับโอ้โหกว่าจะตายครับ เดินนานแบบนี้นี่ไม่ค่อยดีสำหรับ Dion Star Legit นะครับ เหมือนถูกล่อให้ออกจากบ้านเรื่อยๆฮะ เอาครับ
นี่ฮะมีการไล่กันเกิดขึ้นครับเฟลิกซ์พยายามเข้ามาฮะตรงนี้คูเป้หันไป
รับ damage ทุกอย่างครับเปิด ultimate ครับโอ้โหมาอยู่กลางวงครับโอ้โหแต่โดนครับเร็วมากเลยครับกินไงยิงฟรีจากด้านหลังครับตอนนี้
สวนโอ้โห เข้าไปแล้วหายไปทันทีเลยฮะทางดิออนสเตรจิสทั้งสองคนฮะ H2K มองเห็น L9 ยังไงฮะ
อ้าวครับ L9 ครับเลือกที่จะไม่สนครับและจะไปไล่ที่เลนอื่นก่อนครับหลังจากที่ได้เปรียบแล้วครับสำหรับแบ็คฟอเรส
และ อันตรายฮะตอนนี้เพราะว่าแบ็คฟอเรสอยู่ในตำแหน่งที่จะเอาป้อมบนสุดด้วยฮะซึ่งเป็นป้อมไหนถ้าเกิดได้ป้อมนี้ไปมี creep ตัวใหญ่เกิดขึ้นและแน่นอนฮะดิออนที่เสียเปรียบขนาดนี้โดน creep ตัวใหญ่เล่นงานเหมือนแพ้ไปแล้วครึ่งตัวฮะ
ป้าบป้าบป้าบ เอาครับและดูครับป้อมเสียแน่ๆครับกิจไงยิงฟรีแบบนี้ครับและกันได้แค่2 ตัวและกิจไงมาอีกแล้วครับโอ้โหและเข้าไปม้วนและยิงม้วนและยิงฮะยิงเป็นทองม้วนเลยฮะ
ไวโอเลต โอ้กินไงยืนหน้า ยืนหน้าสุดอย่างนี้อันตรายฮะกินไง
ครับผม
แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ H2K มาไม่สามารถมาเก็บได้ทัน ฟิลิกซ์พยายามไล่อยู่ แต่แบ็คฟอเรสก็รู้ทันฮะถอยกลับไปหมดแล้วจังหวะแบบนี้ต้องถอยสุดฮะ Abyssal Dragon กำลังจะเกิดในอีก 3 2 วินาที ต้องดูฮะว่าทางแบ็คฟอเรส จะเอาเวลาตรงนี้ไปทำ ภารกิจตรงนั้นได้หรือเปล่าหรือว่าดิออนจะเก็บไปได้
โอ้ และดูครับลาซิโอนะฮะถ้าไม่มีใครมาสนใจครับบอกเลยว่าชะตากรรมแยกดันแน่นอนนะ
ใช่ฮะนี่คือวิธีการเล่นที่ถูกต้องฮะของทาร่า เขาไม่ใช่ตัวที่ teamfight จัดขนาดนั้นแต่การ split push ฮะการแยกดัน
และนี่ฮะ 3คนเอาไม่ลงนะ 3-4 คนครับมันได้แค่ไล่ครับแต่ไล่กลับได้ไม่สุด
มันหยุดไม่ไหวจริงๆฮะสุดที่จะทนจริงๆฮะอย่างที่เขาว่ากันไว้
โอ้จะฉุดได้ไหมนะครับต้องดูกัน
ยังคงดึงความสนใจอยู่ที่เลนล่างฮะลาซิโอและเพื่อนเดินไปที่ Abyssal Dragon แล้วฮะ งายยิงแป๊บเดียวก็น่าจะตายแล้วฮะ
ตอนนี้ของกิจไงคงจะเต็มแล้วครับคีน่าจะไม่ต่ำกว่าหลักพันครับ
ดูที่ item กันฮะ
โอ้โห
มี cri 2ชิ้นตัวหลักเลยฮะแล้วก็ที่สำคัญฮะมี Death Sickle ซึ่งเป็น item หลักเลยที่ทำให้ H2K ไม่สามารถฆ่ากิจงายได้ในช็อตเดียว
ใช่ครับ
ถ้าเกิด H2K ไม่สามารถฆ่ากิจงายได้ แต่พยายามจะเข้ามาฆ่าอยู่ดี จะต้องโดนไอวินาทีนั้นนะฮะ ที่กิจงายไม่สามารถตายได้
เพียงแค่
สวนกลับไป
0.5 วินาทีก็มีผลแล้วนะ
ครับกับเกม MOBA ที่เร็วขนาดนี้ ทุกวินาทีมีผลหมดฮะ
ใช่ครับเพียงแค่เสี้ยววินาที
ตอนนี้มาออกกันอยู่ที่เลนล่างฮะ ฝั่งดิออน เพื่อมาหยุดลาซิโอคนเดียว ระหว่างนั้นฮะกิจงายพยายามจะกลิ้งยิงป้อม แต่ว่าถูกโซนออกไปเล็กน้อย
อาจจะเอนะครับเรนนะครับมาเจอกับ L9 ครับและตรงนี้ครับเพนทูเคพยายามจะเข้าไป
โอ้ต่อยกัน
burst ครับแต่ว่าไม่สำเร็จครับเจอกิจไงครับยิงสวนเข้าไปครับแต่ว่ามี
กิจงาย ตายไปแล้ว
ultimate จากเพนฆ่ากิจไงไปได้แล้วตอนนี้ครับดีออนตันจิตครับเหมือนว่าจะโดนไล่จาก4ตัวที่เหลือของทีมแบ็คฟอเรสครับและด้านล่างครับกลับบ้านไม่ได้ครับสำหรับเซลฟิตครับของทีมดีออนตันจิตต้องโดนไล่ออกมาจากด้านล่างแต่เหมือนว่าตามมากเกินไปหรือเปล่าแต่ลาซิโอยังคงตามมาครับครับตอนนี้รอ
ฟิลิกซ์ ผิวอยู่
skill โหลดครับปั่นไปไม่โดนครับพยายามจะเลี้ยวโอ้โหดูฮะดูฮะดูครับไปปั๊บโอ้โหมาดิมาดิโอ้โหดูครับ
การจุก พยายามจะหลอกล่อฮะแต่สุดท้ายไม่ได้ฮะ
พยายามจะเท่แล้วนะแต่เท่ไม่ออกแต่โอ้โหโดนลุม1 ต่อ 3แบบนี้ครับโอ้โหเหมือนว่าโดนตั้งแต่เลเวลแรกเลย
น่าเสียดายฮะเมื่อกี้ฟิลิกซ์พยายามจะหนีเกือบจะรอดแล้วฮะแต่ว่าย้อนกลับไปจังหวะโดนจุกตรงนั้นลาซิโอรู้ทันฮะยังไม่ใช้ท่ากระโดดรอจังหวะให้ทางฟิลิกซ์กระโดดก่อนค่อยกระโดดตาม
จังหวะการใช้ท่านี่มันต้องคิดกันทุกวินาทีจริงๆ
ใช่ฮะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ mid lane เป็นการเลือกใช้ cooldown แต่ละครั้งเป็นเรื่องสำคัญมากของ mage
Yeah.
ก็ ขออนุญาตสรุป fight เมื่อสักครู่นี้นิดนึงฮะ Dion Strategist พยายามโถมเข้ามาเพื่อเก็บกิจงายและเก็บไปได้แต่ฮะกว่าที่จะเก็บตรงนั้นไปได้ก็เสียไปเยอะจริงๆ
ครับเหมือนพีพีจะโดนเกี่ยวไว้ครับจากดีออนซานเจสครับและใช้ท่าสุดท้ายก่อนตายไปเรียบร้อยฮะ
EP ไม่ได้อะไรขึ้นมาเท่าไหร่ฮะโดน damage ไปก็เท่านั้นเองเพราะว่า Black Forest ก็ ยืนตรงนี้กัน5คนสามารถเปิดไปที่ Dark Slayer ได้แล้วครับผม
กลายเป็นดาบตักเสียเลยฮะ
ทาร่ายังอยู่ที่เลนล่างตรงนี้มีแค่ 3-4 คนเท่านั้นฮะ Black Forest ดิออนถ้าจะเข้าต้องตอนนี้เท่านั้น
ครับและเข้ามาครับและได้ Dark Slayer เรียกไม่ได้ครับแบ็คฟอร์เรสได้ Dark Slayer ไปครับแต่ว่าเนี่ยตอนนี้แบ็คฟอร์เรสเหมือนว่าจะเสียเปรียบครับเพราะว่ามาช้าแต่ว่าคูเป้ครับหลังจากได้ครับ
โอ้แต่ตายไป 2 คูเป้แรงมาก
buff เพิ่ม damage ไป 30% ครับไล่เฟลิกซ์ด้านซ้ายไปทุบไปป้าเข้าไปแล้วครับและเหลือด้านขวาโอ้โห
ทุบ หายไปฮะและกิจงายมาข้างหลัง ไม่น่ารอดฮะ
โอ้โหกลับบ้านยังไงครับกลับทางใหม่ก็ได้ครับแต่ในขณะนั้นลาซิโอไปถึงจะบ้านแล้วจ้า
ก็ตีบ้านฮะเรียวเมนเมลเทนฮิตเฮาส์ฮะ
ไปแล้วครับป้าเข้าไปครับและกิจไงมาพร้อมกับราซิโอในขณะที่ทางด้านของโอ้โหกลับบ้านไม่ได้เก็บเกมแรกไปได้ก่อนครับสำหรับแบ็คฟอเรสฮะ
คนจริงตีบ้านฮะลาซิโอกล่าวไว้ นี่คือเกมแรกของ Black Forest ฮะ
นี่ เข้ม